สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมราฟาร์มกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว หอยทองเราก็จะไม่ค่อยไข่เท่าไหร่เลยนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศเย็นด้วยนะคะ และที่สำคัญก็ยังมีศัตรูของไข่หอยเชอรี่สีทองด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันทางด้านนี้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ช่วงนี้หอยทองเราจะไข่น้อยมากเลยนะคะ เป็นเพราะว่าอากาศเย็นของหน้าหนาวนั่นเองนะคะ เนี่ยก็คือว่าไข่ในปริมาณที่น้อยมากเลย อากาศเย็นเขาก็จะไม่ค่อยไข่อย่างนี้แหละค่ะ คิดว่าก็น่าจะเป็นทุกฟาร์มนะคะ ที่เป็นเช่นนี้นะคะ ส่วนทางบ่อนี้จะไม่ไข่เลย อันนี้ก็จะเห็นมีหอยอยู่ตัวโตๆนะคะ อันนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ พ่อแม่พันธุ์รู้สึกว่าจะเป็นประมาณปีกว่าไปแล้วนะคะเนี่ย พ่อแม่พันธุ์เราก็จะตัวใหญ่มากเลย และตัวที่มันมาแทะกินไข่หอยเราก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เนี่ยเขียดตะปาด เวลาที่หอยไข่นะคะ เขาก็จะขึ้นมาแทะกินไข่ด้วยนะคะเนี่ย ที่ฟาร์มเราจับได้หลายตัวนะคะ แล้วก็เห็นหลักฐานคาตานะคะกำลังเกาะกินแทะไข่อยู่เลยนะคะ แทะไข่หอยทองของเรานี่แหละ นี่คือศัตรูตัวฉกาจของไข่หอยเชอรี่สีทองเราเลยนะคะทุกคน แล้วก็ฉะนั้นถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเวลาที่ว่าหอยทองอ่ะไข่น้อยแล้วนะคะ เรายังต้องคอยดูแลศัตรูของไข่หอยเชอรี่สีทองด้วยนะคะ ซึ่งมันคือเขียดตะปาดเรื่องซึ่งเขียดตะปาดเนี่ยก็คือว่าตีนมันจะเหนียวมากนะ มันจะโดดเกาะตามไม้ปักที่ว่าเราเอาไว้ให้สำหรับหอยขึ้นมาไข่นะคะ แล้วที่สำคัญก็เขาโดดไปได้ทุกที่นะคะ แล้วก็ชอบที่ว่าจะกินไข่หอยด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะตัวลูกหอยเล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอเขียดตะปาดนะคะ มาอยู่ใกล้ๆบริเวณขอบบ่อของเราหรือว่ารอบๆบ่อที่เราเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ที่ว่าจะมีไข่นะคะ แล้วก็ลูกหอยเชอรี่สีทองด้วยนะคะ เราก็ควรที่ว่าจะเก็บเอาเขียดตะปาดนั้นเอาไปทิ้งไว้ไกลๆนะคะ หรือเอาไปปล่อยไกลๆเลยก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการปลอดภัยสำหรับลูกหอยแล้วก็ไข่หอยของเรานะคะสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ